ก็บอกโอ้ย continue นี่อัน โอ้ ห้ามใช้อันนี้ ถั่วงอกเลเวล2กะหล่ำปี บอกช้อย บอกช้อยอะ โอ้ เอาเป็นมังกรละกัน แล้วก็วอลนัท น่าจะผ่านได้แหละ นี่ แต่ก็ต้องระวังด้วย นี่ เอ้ย แล้วก็ หนาม ใช่หนาม แล้วก็มังกรไฟ Fire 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 เย้ ไม่น่าผ่านได้ เร่งเวลาไปเร่งเวลาเลยเร่งเวลา น่าจะผ่านได้แหละ โอ้โนยตัวนั้นมันกำจัดหนาม โดนเผาไปซะ นี่โดนบล็อกช้อยต่อย ข้างหลังเป็นกำลังเสริม นี่ ป้อมปราการเหล็กเว้ย ป้อมปราการเหล็กป้อมปราการเหล็ก เย้เย้ เอ้ยไม่เป็นไรหรอกไอ้พวกนั้นกระจอก ต่อยมันบล็อกช้อย ต่อยมันต่อยมัน ไม่บล็อกช้อยตาย ไอ้นี่ฆ่าบล็อกช้อยโดนยิงไปซะ ฆ่ามันฆ่ามัน งั้นเหรอ ฆ่าไม่ได้ก็ตายไปตายพวกนี้ นี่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  กระจอกไอ้พวกนี้ โอ้ย โอ้ข้างบนกับข้างล่างยังโอเคอยู่ เอ้ยไอ้พวกนี้ออกไปออกไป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  ไปไปไป ไม่ ไอ้นกนั่น มันหยิบถั่วลันเตาไปแล้ว ไม่รู้มันใช่ถั่วลันเตาหรือเปล่า ถั่วงอกมั้ง ฆ่ามันมังกรไฟแล้วเราก็จะจบเกมนี้ ฆ่ามัน speedrun speedrun เย้ ไฮดราสามหัว ตัวนี้โหด ปลดล็อกไฮดราสามหัว เย้ แบบหนึ่ง โอเคจบ